นะครับเพื่อนพี่น้องท่านวันนี้ผมก็จะมา แนะนำฟังก์ชันนะครับมา เล็กๆน้อยๆเกล็ดเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับคนที่สามารถที่จะเอาไว้ capture ตามที่เราต้องการได้นะครับคือแคปภาพนะครับหน้าจอโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ พี ซี ของเรานะครับด้วยอันนี้เป็น Windows สิบ นะครับนะผมก็จะมาบอกวิธีลัดให้ด้วย กดทางลัดคีย์บอร์ดนะครับเดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตให้ดูนะครับภายในไม่กี่นาทีนะครับไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับก็ให้กดตัวนี้นะครับพร้อมๆกันกด Shift แล้วก็ Windows นะครับนะผมขออนุญาตกด Shift แล้วก็ Windows แล้วก็มาตัว S นะครับกดพร้อมๆกันนะครับก็จะมาแคปนะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ นะอย่างสมมติว่า ยกตัวอย่างนะครับผมต้องการภาพวิวตัวนี้นะครับแคปทั้งหมดเลยนะครับอ่าโอเคผมก็จะกด Shift แล้วก็ Windows แล้วก็ตัว S นะครับนี่ครับก็จะขึ้นมาโชว์แบบนี้นะครับโชว์เมนูฟังก์ชันนี้มานะครับ ก็ให้เราเลือกนะว่าจะแคปตรงไหนนะครับมุมไหนตามที่เราต้องการนะครับนี่ครับเนี่ยแบบนี้นะครับแบบที่เราต้องการก็ได้ครับหรือว่าเลือกช็อตนะครับ Windows Shift นะครับหรือว่า Full Screen Shift นะครับ ก็ สมมตินะครับเลือกตัวอย่างแล้วกันนี่นะครับเราจะเอาทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยเราก็กดนี้ไป กึ๊บนี่ครับก็ขึ้นมานะครับก็จะมาเตือนตัวนี้นะครับเตือนตรงมุมขวาด้านล่างของเรานะครับเนี่ยตรงนี้ครับ ก็จะเป็นช่องเนี้ยอยู่ที่อ่าอะไรนะ อ่าตรงนี้นะครับแจ้งเตือน อะไร ตรงนี้นะครับอ่าเราก็สามารถกดเข้าไปเลยนะครับกดเข้าไปก็จะอยู่หน้าตา แบบนี้ที่เรากดชิปนะครับก็ที่เรากดแคปมานะเราก็สามารถมีเขาจะให้ฟังก์ชันที่เราแต่งนะ ให้ให้เราอ่าอะไรนี่ครับมีฟังก์ชันอยู่ ละ อ่าสี่ห้าหก ฟังก์ชันนะครับให้เราเลือกนะครับนี่คือให้เราเล่นดูนะครับนี่ครับก็มันแคปได้นะครับเราสามารถตัดขอบได้นะครับเนี่ยประมาณนี้ครับตัดขอบรูปได้แล้วก็ไม้บรรทัดนะครับแล้วก็เป็นยางลบนะครับ นี่ครับ หรือจะเป็นสีดินสอปากกานะครับนี่ครับก็ประมาณนี้นะครับขีดแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะ หนาความหนาใหญ่ได้นะครับก็ประมาณนี้ลูกเล่นเยอะนะครับก็ประมาณนี้นี่ที่เราแคปมาหมดนะครับ แล้วเนี่ยเมื่อเราสมมติว่าเรา อ่ะ อ่าแบบนี้ก็แล้วกันนะครับสมมติว่าผมครอบนะครับครอบเอาเฉพาะที่ตรงที่มันเนี่ยคือหายไปนะครับก็เอาประมาณนี้นะครับขออนุญาตนะครับนี่ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ตามที่เราต้องการเสร็จแล้วเราก็กดติ๊กถูกตรงมุมหัวมุมขวานี้นะครับกดติ๊กถูกไปปุ๊บนี่แล้วก็ มากดตรงไม่มีอะไรเราก็กด save ตรงนี้นะครับ นะครับกด save ปึ้งนี่แล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับไดอ่า เดี๋ยวขออนุญาตปิด แสงไฟอ่ะนี่ชัดมาอยู่ตรงไดนี่นะครับไดซีนะครับ ตรงตรงฟังก์ชันของ Capture นะครับ ก็อยู่นี้เราก็บันทึกเนี่ยเขาก็จะบอกรายละเอียดให้นะครับ ว่าอ่าอะไร screenshot วันเดือนปีนะฮะแล้วก็เวลานะครับที่เราแคปเนี่ยตอนนี้ผมก็แคปเวลานี้อยู่หรือว่าเราจะเปลี่ยน ชื่อก็ได้นะครับนะเราก็กด save ไปนะครับ อ่าโอเคเราได้ตามต้องการอันนี้เราก็พับปิดไปนะครับนี่ครับเราก็ได้ตามที่ต้องการ เดี๋ยวเราเข้ามา ดูก่อนว่าแคปได้ไหมนะครับ ก็เปิดหน้าต่าง Windows มานะโฟลเดอร์ขึ้นมาแล้ว เราก็มาที่ตรง Drive C นะครับ Drive C อย่างนี้ก็ได้ หรือเปิดหน้าต่างปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราเข้ามาที่ตรงนี้ครับ ภาพ Feature นะครับนี่นะครับ Feature ตรงนี้นะครับ Picture นะครับ ก็กดดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็นี่ครับก็ที่ผมบันทึกไว้เมื่อกี้นะครับ นี่นะครับก็จะมาแล้วนะครับ ก็ตามที่ต้องการนะครับ ก็ แบบง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ บอก เคล็ดลับ <coughs> ในการ capture หน้าจอหน้าหน้าจอคอมพิวเตอร์ไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีนะครับ